นี่เลย
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะเคยโดนอ่ะ
เรียกก่อนไหม
ตอนเด็กๆโดนประจำอ่ะ
นี่เธอ เอาครูก็ทำเอาคนนี้เขาทำแม่เธอได้ยังไง ฮะเอาเขาทำแม่เธอได้ยังไงเมื่อคืนเธอดูดนมเข้าหรือเปล่า
ดูดข้างเดียว
ไม่ได้ดู 5 ครั้งเลยเหรอ
ไม่ได้ดูด ดูดข้างเดียวไม่ได้ดูดข้าง
อ่ะ ต่อไปเป็นวิชาภาษาไทยนะคะนักเรียน
นะ
สะกดคำที่ครูบอก ภาษาไทยมีกี่ตัวคะอักษรภาษาไทยกี่ตัวคะ
44
44 ตัว
14 ตัว
44ค่ะ
ตัวแรกนี่ ตัวอะไรคะ
กอไก่
กอไก่กอด
กอ
กอ
อ่า
ใส่ดอเด็กเข้าไป
กอ
กอด
กอดเอาดอออก
กอ
กอ
กอเอาดอเข้า
เสียว
เรื่องนี้ เสียวเหรอคะไหนใครเสียว ไม่ใช่
เอาดอออกเอาดอเข้า
นี่
หนูเสียวไม่เอาเลย
เรากำลังเรียนภาษาไทยกันอยู่นะคะ
อ่า
กอดอ่านว่ากอเอาดอเข้า
อ่า
กอเอาดอออก
อ่า
อ่านว่า
กอ
กอนักเรียนคนหนึ่งก็บอกครูหาอะไรวะเดี๋ยวก็เอาดอเข้าเดี๋ยวก็เอาดอออก จบไปหนึ่งเรื่อง
แต่แรกแต่แรกแต่แรก
ต่อไปภาษา
ต้องว่า เอาไว้นี่เลยแล้วกัน
เรากำลังจะไปอาเซียน
นะ
ภาษาอังกฤษด้วยนะคะนักเรียน
อ่า
เรียนแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ภาษาอังกฤษใหญ่ค่ะภาษาอังกฤษว่าไงคะ
ใหญ่บิ๊ก
Big ประตู
ดอ
ประตูใหญ่
Big door
Small
เล็ก
เล็ก
ประตู เล็ก
ก็ small
Small door
Small
Small door ประตูหนีบ
นี่ door small
เก็บดอ
เก็บดอ เก่งมากค่ะ ผู้ที่รอนะคะ
อะไรไม่ทันนะ
เด็กชายกวินอย่าลืมเอาติดตัวกลับ
เด็กชายกวินต้องซ้ำชั้น
บอกจ้า
ไม่รู้เรื่อง
ประตูหนีบ เย้ คิดเปล่าคิดเปล่า ดีนะว่าขำตอนนี้ไม่ขำเช้า
ใหญ่เนี่ย
ใหญ่
ใหญ่จริงเหรอคือไม่รู้
เจ็บเหรอ